สนับสนุนโดยร้านกัปตันการ์ด เซียร์รังสิตโซน The Hub ชั้น 2 พบกับสินค้าโปเกมอน trading card game ภาษาไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซองสุ่ม starter accessory หรือว่าแฟ้มเก็บสะสม แล้วมาเล่นการ์ดด้วยกันที่ร้านกัปตันการ์ดเซียร์รังสิตโซน The Hub ชั้น 2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Up to Gu Deck Tournament Season 2 และในซีซั่นนี้เราจะนำการ์ดจัด Standard DEF มาจัดเป็น deck แล้วจับคู่แข่งกันเป็นทัวร์นาเมนต์ มาดูกันว่าในซีซั่นนี้ deck ไหนจะได้เป็นแชมป์
วันนี้เราก็อยู่ในรายการ Up to Gu Deck Tournament Season 2 สนับสนุนโดยร้านกัปตันทอยนะครับผม
เย้ ครับ
คือสถานที่ที่เรามาแข่งก็คืออยู่ที่ร้านเลย
ใช่ตอนนี้อยู่ร้านเลย
สำหรับคนที่มาตอนนี้ไม่เจอแล้วนะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอสิ
<laughs> แต่ว่าถึงไม่เจอแต่ก็ได้มาซื้อของ
แน่นอน
เพราะที่นี่มีทั้ง booster pack
อ่า
starter accessory แล้วก็การ์ดซิงเกิล
มีบล็อกให้เปิดด้วย
คือมาแต่ตัวพกเงินมาได้ deck กลับไปแน่นอนไม่ต้องห่วงโอเค
หมด ใช่
และพิเศษเลยทุกวันเสาร์ จะมีสอน tutorial
ของโปเกมอนนี่แหละ
ใช่ก็คือใครอยากเล่นเป็นมาเลยวันเสาร์
ใช่
บรรยากาศดีที่นี่ของกินก็อร่อยเซียของกินก็เยอะแถมมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆเดินแป๊บเดียวถึงเลยมีเซเว่นให้กินตลอดเวลาไม่ต้องห่วงนะ
ใช่ เออเดินลงบันไดเลื่อนเจอเลย ใช่ ใช่ครับ
พกมาแค่ตังค์
แล้วก็นอกจากวันเสาร์เนี่ยจะ มีการเรียนจัดเด็ก
ครับ
วันอาทิตย์ถ้าเราพร้อมแข่งเลยวันอาทิตย์มีแข่ง
แน่นอนครับผมมาเริ่มสนใจดูคลิปไปหนึ่งวันศุกร์วันเสาร์เดินทาง
อ่า
มา tutorial วันอาทิตย์แข่งแล้วแต่
อ่า โอ้ ใจมาก็เอาเลย
โอเคมาวันนี้เราอยู่กับ2 deck ที่แข็งแกร่งอีกแล้วเป็นจู่โจมครั้งเดียวทั้งคู่
ใช่ เป็นรอบ semi-final ทั้งสอง deck เลย
ครับนั่นก็คือเกงก้า Vmax จู่โจมครั้งเดียวแล้วก็ดิวรันดอน Vmax จู่โจมครั้งเดียว
แน่นอน
เป็น2 deck ที่แข็งแกร่งมากๆโอเคเรามาลุยเลย
ครับ โอเค
ถ้า deck ไหนชนะเข้าสู่รอบ final ทันที
ใช่
สุดจริง
ไปเจออาเซอุสคอตบอ
<laughs> ใช่ อาศิโคตบอ
โอเค จะมาทอยนะครับ
หัวก้อยพี่หนึ่งเอาหัวพี่หนึ่งเอาหัว
ก้อยโอเคผมเริ่มก่อน
ได้ เนื่องจากทั้งสอง deck นี้ deck นี้ของพี่หนึ่ง deck นี้ของปั้นก็
ก็เรียกๆไปเลย
เล่นได้ตัวเองไปเลย
ใช่
จบ โอ
คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรครับเนี่ย
้ย
มืออะดีแต่ item ไม่ดีเลย item หลอยถ้วยมากอะ
โอเคครับ เปิดครับโชว์
ครับ เกงก้าวีครับ
เป็นอาร์ซีอูครับ
เลือกจั่วครับ ควิกบอล ทิ้งพลังงานจู่โจมครั้งเดียว
ครับ
หยิบเป็น
ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่หนึ่งจะรอดหรือเปล่าเนี่ยน่าจะแย่แน่เลย
ไหนเอ่ยโคโรแบทครับขออนุญาตนับที่แป๊บหนึ่ง
ครับผม ได้เลย
โอ้โห ยากแล้วเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ใช้หายครับ
ครับ
มี1จี้เก็บเลยเนาะ
ครับผม
ชื่อ ติด Capture Energy ครับ
ครับเฮ้ย capture จริงดิ
ให้เกงก้าวางเป็น ใช่ต้องติดเล่นไม่ได้วางเดวิลครับ
โอเคครับ
นั้นบุกโปรแบทครับมือ3ใบจั่ว3นะ
ครับผม ครับ
โอ้ my god
ครับ
<laughs> ทำไมขึ้นอย่างนี้ โอเคพลาดเลยครับมือ6ใบ
ครับผมพัฒนจั่วครับโอ้โหไม่ต่างกันเลย
เน่ามากอ่ะ
ใช้เป็นสติ๊กบอลครับผมทิ้งเป็น
โอเคครับ
บัสตาร์ดครับ จังหวะ
โอเค
ไม่น่าจะได้ใช้ เป็นดิวรันดอนวีเอ้ยดิวรันดอนวีครับ
โอเคครับ
อ่ะตามนี้ครับขึ้นมือ แล้วก็เป็นโปรเกเกียร์ 3.0 ครับ
ครับผม
ดู top deck 7ใบครับแล้วก็เลือกเอา support 1ใบจากในนั้นขึ้นมือครับ
ครับ
เลือกเป็นงานวิจัยครับ
โอเคครับ
รอดแล้ว
ฮึบฮึบ
อ๋อวางดิวรันดอนครับ
ครับผม
ติดที่อาซิอุสครับผม
ครับผม
โอ้ยไม่น่าติดที่อาซิอุสเลยเนี่ยก็
อ้าว
นี่ครับแล้วก็ใช้งานวิจัยครับ
ซ้ำ ครับผม
1 2 3 4 5 6 7ใช่แล้วไม่น่าติดที่อาซิอุสเลย
<laughs> ไม่ได้ดูจี้ละ
ถือบิ๊กชามครับ
ครับ
แย่แล้ว ทันเลย
เข้าเทิร์นจั่วครับ เอาล่ะควิกบอลครับ
ครับผม
โอ้โหทิ้งไห่ครับ
ครับ
ต้องฟูลแบ็ก2ใบเลย
โอเค
แต่อีกใบน่าจะติดไปนะ
ครับผม
ใช่เอาแบ็กกี้วีครับ
ครับ
เล่นไม่ได้วางแบ็กกี้วี โอเกงก้า Vmax ครับ
ครับ
โอ้ยากว่ะคำสั่งบอสครับเอา ตัวนี้
โอเค
ผ่านเลยครับเพิ่ง3ใบ
บ้าบอเขาเชิญจั่วครับ
เข็มทั้งคู่บอกเลย
บอดิลันดอนครับ
<laughs> แต่พี่หนึ่งไม่น่าจะเข็มแล้ว
ใช้ไฮเปอร์บอลครับ
ครับผม
ลืมไปว่ามีไฮเปอร์บอล ทิ้งงานวิจัยของป้าครับ
นี่เรียกไม่เข็ม
แล้วทิ้งไฮเปอร์บอลครับ
นี่ครับ รายการเกงก้ายังไม่ได้ตี
หยิบเป็นดิวรันดอนเอ้ยอาซิอุสวีสตาร์
มั่วไปหมดละเดี๋ยวทีเดียวเลย
ก็วางครับแล้วก็ใช้ V Power ครับผม Starburst หาการ์ด2ใบขึ้นมือครับ
ครับผม
เป็นใบนี้ครับแล้วก็
ครับ
ใบนี้ครับ
โอเคครับ
เป็น2ใบนี้ครับผม
โอเค
แล้วก็เป็นสับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
มาจนราย
ติดเป็น Double Turbo ครับ
โอเคครับ
จะตีเป็น180เนาะ
โอเค
คำสั่งบอสครับเอาเข้าไปขึ้นมา
โอ้โหพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
แล้วก็ตี180 damage ครับ
นอกจาก
Trinity Nova ครับก็ เป็นพลังงาน3ใบติดเลย
ที่โกงกันไปแล้ว เข้าเทิร์นจั่วครับ
ครับผม
โอเครอก่อน คือ
ได้2ไพ่ครับ
วางสเตเดียมหอคอยแข่งความมืดครับ
ครับผม
ชี โอ้ไม่อยากทิ้งเลยอ่ะ ใช้หอคอยทิ้งไห
ครับ
ตัวสองใบ
โอเค
โอเค ใช้เนสึครับ
โอเคครับ
นี่เป็นเดวิลเอ้ยเฮลกา
โอเค
<laughs> มั่วอีกแล้ว ก็ แล้วก็จี้ลงครั้งเดียวครับ
ครับผม
คุณนะครับ ติดใบนี้
ครับ
จับมือให้ เกงก้าครับแล้วใช้เฮลก้าเลย
น่าดู
เสียงคำรามจุดจบครั้งเดียวจุดให้เกงก้าครับผม
โอ้โหพอดีเป๊ะเลย
ใช่เก็บอีก 20
เฮ้ยไม่เป๊ะอยู่นี่
ไม่เป๊ะ ตีได้ที่ไหน3 จีไม่ได้
ไม่หมายถึงว่า
นี่
6 38อ๋อไม่ใช่
20ลงแบ็กกี้ Vmax ครับเอาดิรันดอนวี
เออเอาตัวไหน โอเค
โอเคแล้วใช้ Panic Fear ครับ บอกว่าตี60 damage จะคูณตามจำนวน V แล้วก็ GX ของฝ่ายตรงข้ามนะครับตัวละ 60 ก็6
อืม
38 ใช่ไหม
อ่า
บวกอีก40 เป็น220 พอดี
น็อกขา
นะครับ โอเค
มาแล้วนอน
แล้วตึกมาเล่นไงอ่ะ
เตรียมตัว
<laughs> ตึกมาเล่นไงเนี่ย
อืม ไม่คิดแล้วครับตีเลย
เท่าไหร่เอ่ย
220 damage ครับ
เป็น240เนาะ
ครับ ไม่คิดอะไรเยอะแล้วตีเลย
แรงมากๆแรงเกินไปเข้าเดินจั่วครับ
ครับ
แป๊บหนึ่ง วางเดวิลครับ
โอเค
ให้เฮลก้าครับ
ครับ
เสียงคำราม
แตกกระจาย
อยู่ได้ เกงก้า
เฮ้อ จริงไหมเนี่ย
ลืมเช็คมีโอเคมีเพิ่งแตกกระจายออกมาให้เห็นเมื่อกี้ <laughs> จึ๊บ20นะ
โอเค
ตัวหลังแล้วเท่าไหร่เอ่ย
ตัวหลังเลือด280ครับ
โอเคเป็น310เนาะมีบิ๊ก
อืม
จึ๊บ เดี๋ยวนะผมใช้นี่ต่อ ไฮเปอร์บอล
อืม
ทิ้งไฮเปอร์บอลแล้วก็สวิตช์
ครับผม
ขึ้นแล้วล่ะ ติดไพ่ต้องได้ใช้ละ หยิบเป็นอยู่ไหนเอ่ย มาตาชิรากะครับ
โอเค
ร่วงหมดแล้ว ใช้ว่าตาครับหยิบเป็น ออเดอร์
อืม
โอเคแล้วผมก็บอสออเดอร์ครับเอา
นี่เนาะ
วีสตาร์
โอเค
เหลือติดที่จากมือเนาะตัวนี้ดูดโอเคผมติดท้ายให้แบ็กกี้ครับ
ครับผม ครับ
ใช้กิ้งก่าจอมตะกาครับตี250บวก60 310 พอดี
อืม โอเคเนาะครับ
ครับแวตจ้าไม่มา แตก
เริ่มโจทย์ครับ อืม วางเป็นนี่ครับท่านพุเท่า
โอเค ติด
ติดจี้หนึ่งใบครับให้ดิวรันดอน
ครับผม
แล้วก็ตีเลย
ตายดิตายเลย
เนาะครับ ไลท์
ยากแล้วทีเนี้ย แบ็กกี้ Vmax ครับ
ครับผม
จี้เนาะเข้าเส้นจั่วครับ โอเควางแบ็กกี้วีครับ
ครับ
รีเสิร์ชเลยทิ้งไฮเปอร์บอล
โอเค
จั่ว7ใบ 1 2 3 4 5 7เอลก้าครับ
ครับ
เป็นไงอ่ะ ติดเบลตัวหน้าครับ
ครับ
เอลก้าครับ
โอเค
ดูดให้แบ็กกี้นะ
โอเค
เอาหมดติดไพ่อ่ะเนี่ยโหแสดงว่ารู้ไพ่แล้วเนี่ย โอเค
ครับผม
ไม่หยิบเพราะหยิบไม่ได้
ครับผม
หยิบไม่ได้จริง
ฮ่าความสามารถเป็นไง
โอ้โหชน ติดไพ่สองแล้วชนนี่อีก
ตึกละฟ้า
ตึกราฟ้าไหมล่ะเรียบร้อยอันนี้กดแล้วเนาะ
ครับผม
ผ่านเลยครับมือสี่
โอเคคุณโจทย์ครับ ใช้คำสั่งบอสครับ
เรียบร้อย
เอาเป็นเฮลก้าขึ้นมา
เรียบร้อยให้ตีดาเลย
ซีอาร์มา
เรียบร้อย
แล้วก็ตีเลยครับกินกับบุคยี่ครับผมเป็นไพ่สุดท้ายครับผม
โอเค เนาะเรียบร้อยโคแบตจี้ หน้าไงโอ้โหเอ้ย
<laughs> เฟี้ยว
โอ้ยติดไฟทำไมอะเราอะ
<laughs>
โอ้
โอเคแมตช์นี้นะครับ
เรียบร้อยเลย
ดิรันดอน Vmax เป็นฝ่ายชนะ เย้
ตกพื้นตกพื้นแป๊บนึง
ตอนนี้ดิวรันดอน Vmax เนี่ยเข้าไปสู่รอบ
ชนะเลิศ
ชิงชนะเลิศแล้ว
กับเด็กอาเซอุสคอตบ
ส่วนกับ ใช่ <laughs> ซื้อคอตบอลเฮ้ยวัดกันได้นะเพราะว่า
ใช่
อันนู้นไม่มีจี้พิเศษเลย
มีแต่ไม่ค่อยได้ใช้ตีเท่าไหร่
ใช่ใช่
ถ้าไม่นับท่าเปิด
แน่นอนแต่ว่าเลือดของฝั่งนู้น
อ่า
โดนทีเดียวแตกหมดเลย <laughs> นี่คือปัญหาครับผมโอเคถ้าใครอยากเล่นการ์ดโปเกมอนอย่างพวกเราอย่าลืมมาหาซื้อการ์ดโปเกมอนได้ที่ร้านกัปตันกา
ใช่เนี่ยแหละปัญหาละ เย
ร์ด้ เซียรังสิตโซนเดอะฮับครับผม
ครับชั้นสอง
เดินหน้าชั้น2เดินขึ้นมา เลยร้านขาวๆ
อ่า
สะอาดสะอาด clean clean
อ่า
คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ขาวอันนี้ไม่เอาตัดออกโอเคครับก็คือ
ใช่
เดินขึ้นมาได้เลย
อ่าครับ
มีที่นี่มีอะไรบ้างครับน้องปั้น
ที่นี่มีทั้ง single accessory ซอง starter
อ่า
box แล้วก็ทุกอย่าง ที่เราคิดออกก็คือมามีเท่าไหร่ผมเชื่อหมด
แน่นอน เนี่ยมีทุกอย่างเลยที่เราใส่เนี่ยมีทั้ง
อ่า
sleeve ซองคลุม
ใช่ มีนี้ด้วยนะป้ายวีสตาร์
ที่จริงมาทีเดียวก็เหมือนได้ deck แบบพวกเรากลับไปเลยนะ
ใช่
มีทั้งเพที่จริง playmat ก็มี
ใช่
playmat ด้วยแล้วก็มีลูกเต๋ามี โอ้ยคือ
หรือถ้าเราแบบสะสมมีแฟ้มด้วย
ครบเลย ใช่มีแฟ้มด้วยครบเลยแบบมาทีเดียว
ใช่
มาพร้อมเงิน
อืม
เข้ามาเลยอย่าลืมวันเสาร์
แน่นอนอยากได้อะไรซื้อไป ครับ
ถ้าอยากเล่นเป็นมาที่ร้านกัปตันการ์ดมีสอน tutorial
ได้สำหรับใครที่ยังแบบหาวิธีจัด deck หรืออะไรพวกนี้ได้หมด
ใช่สำหรับคนที่เล่นแล้วอยากงัดอ่ะอยากลองฝีมือมาเลยวันอาทิตย์
อ่า วันอาทิตย์มาแน่นอน
มายิม battle กันโอเคครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Up to Gu ด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัั
บ
บ
ไปแล้ว
รอบชิงนะครับ คลิปหน้ารอบชิงแล้ว
รอบหน้ารอบชิง
ครับจ้า